สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ผมจัมโบ้ เกษตรกรอินดี้ Chakree channel นะฮะ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะ ผมจะพามาดูการเลี้ยงปลาหมอของผมนั่นเองนะฮะ วันนี้นะฮะ มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ ถ่ายน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำปลาหมอบ่อปลาหมอของผมนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมได้เลี้ยงมาแล้วนะฮะ ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ อ่ะ ผมจะพามาดูนะครับปลาหมอ สี่สิบห้า วันของผมนะจะตัวโตขนาดไหนนะฮะ อ่า ปลาหมอ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะตัวประมาณนี้นะครับ ดูฮะอ่า สี่สิบห้า วันนะครับอ่าจริงๆแล้วก็กินได้แล้วนะฮะ <laughs> ไซส์ประมาณนี้ แต่ เดี๋ยวรออีกสักเดือนดีกว่านะฮะเนี่ย โห นะครับนะ โตประมาณนี้นะฮะ สี่สิบห้า วันนะครับ ผมเลี้ยงปลาหมอในบ่อผ้าใบนะฮะบ่อผมก็กว้าง อ่าสองเมตรนะครับ คูณสี่เมตรนะฮะ สูงหนึ่งเมตรนะฮะ แต่ว่าผม อ่าใช้น้ำเลี้ยงปลาหมอสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณสามสิบเซนเองนะฮะฮะ ไม่ได้ใส่น้ำเยอะครับ เปลืองนะฮะ <laughs> เราเล่นฮะ ก็ปลาหมอห้าร้อยตัวนะฮะ ก็ กับ พื้นที่บ่อประมาณแปดตารางเมตรนะครับ น้ำสูงประมาณสามสิบเซนนี่ก็น่าจะโอเคนะฮะ ก็ไม่ถือว่าแออัดมากนะฮะ แต่ว่าถ้า ปริมาณปลาหมอเยอะกว่านี้นะฮะ ก็ควรเพิ่มระดับน้ำนะครับ เพิ่มระดับน้ำขึ้นอีกนะครับ นะ เพื่อที่จะให้ปลาหมอนะครับ ไม่มีพื้นที่ในการว่ายน้ำนะครับ ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับนะและน้ำก็จะได้ไม่เสียไวด้วยนะครับ อ่า ระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะครับของผมเลี้ยงปลาหมอก็หมดอาหารไป หนึ่งกระสอบครึ่งนะครับ ผมให้อาหารปลารวมนะครับ เม็ดเล็กไปหมดหนึ่งกระสอบแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังให้อาหารเม็ดกลางนะครับ กลางผม วางเป้าหมายไว้ว่าอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะจับ ไปขายนะครับ ผมอาหารก็น่าจะ หมดประมาณสามกระสอบนะครับอ่า ประมาณสามกระสอบนะครับ อ่ะ ก็ลองดูนะครับเกษตรกรท่านใดหรือว่า พนักงานประจำอย่างผมนะฮะ ผมก็มีงานประจำนะครับทำนะครับ แต่ว่าก็หันมาเลี้ยงปลานะครับทำเกษตรผสมผสานนะครับ เวลาว่างนะครับ อ่า หลักๆนะครับก็เพื่อจริงๆแล้วผมเลี้ยง คลายเครียดนะฮะ รีแลกซ์ตัวเองนะครับ หลังจากเครียดจากการทำงานประจำมานะครับ ก็ มาให้อาหารปลา มาดูว่าปลามันโตขนาดไหน กบโตขนาดไหนอะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ อ่า มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะครับ ทำแต่งานนะครับ นะ ไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นนะครับ ก็ ตัดสินใจนะครับ อ่ะ ทำลองทำเกษตรไปด้วย ทำงานประจำไปด้วยนะครับ อ่า ก็ เนี่ยฮะ คลายเครียดครับ พอได้มาเห็นปลา ตัวโตขนาดนี้แล้ว มาเห็น มาเห็น อ่า สเตตัสของมันนะฮะ ว่า โอ้ มันโตแล้ว อะไรประมาณนี้ มันก็จะทำให้เราคลายเครียดนะครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจก็ปลาหมอเลี้ยงง่ายนะฮะ ปลาหมอเลี้ยงง่ายมากนะครับ เป็นปลาที่แข็งแรงนะครับ อ่า แข็งแรงแล้วก็ เลี้ยงง่ายนะครับ อ่า นี่ฮะ ปลาหมอ สี่สิบห้าวันนะครับ อ่า สี่สิบห้าวัน อีกหนึ่งเดือนนะครับ จับขายได้นะครับผม จับขายได้แล้ว ยังโตได้อีกครับ ตอนนี้โตแล้วก็ยังโตได้อีกนะฮะ ปลาหมอผมนะครับ ผมซื้อมาตัวละบาทห้าสิบนะครับ ลูกปลาหมอ ตัวละบาทห้าสิบ ห้าร้อยตัว ตายไปประมาณสิบกว่าตัวนะครับ <laughs> ตอนเอาลงครั้งแรกๆนะฮะ ผมเอากระชังลงไปนะฮะ เอากระชังลงไปแล้วก็ ปลามันมุดเข้าไปใต้กระชัง ปรากฏว่าขึ้นมาหายใจไม่ได้ตายนะครับ ดีนะครับที่เจอไวนะฮะ ถ้าไม่งั้นตายเยอะกว่านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นประสบการณ์นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ นะ สำหรับมือใหม่ท่านใดที่จะสนใจนะครับ ที่จะเลี้ยงปลาหมอคลายเครียดนะครับ อ่า เวลาว่างนะครับ หลังจากการทำงานประจำก็ แนะนำเลยครับ เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายมากนะครับ แล้วก็ น้ำก็ถ่ายอาทิตย์ละครั้งนะครับ น้ำไม่ค่อยเสียนะครับ เลี้ยงปลาหมอ น้ำไม่ค่อยเหม็น น้ำไม่ค่อยเสีย ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ status การเลี้ยงปลาหมอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ว่า สี่สิบห้า วัน ปลาหมอจะโตประมาณนี้นะครับ นะ หัวอาหารก็หมดไปหนึ่งกระสอบครึ่งนะฮะ แต่ว่าผมให้ผัก เอาผักให้ด้วยนะฮะ ผักเอาสับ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 แล้วก็โยนลงให้ปลาหมอกินนะฮะ แต่ว่าต้องให้กินก่อนที่เราจะให้หัวอาหารนะฮะ เพราะว่าถ้าให้หัวอาหารแล้วนะปลาจะไม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ นะ ก็มีผักตบชวาบ้างฮะ นะ อ่า พอได้มาสวนแล้วก็สบายใจฮะ สบายใจ ลืมเรื่องงานไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีนะครับ <laughs> รีแลกซ์ รีแลกซ์ครับ รีแลกซ์ตัวเองนะฮะ อ่า คลายเครียดนะครับ เครียดจากการทำงานมาก็มาดูปลา มาดูกบนะครับ มาปลูกผักนะครับ นะ ปลูกเห็ดนะฮะ อ่า ผมทำหลายอย่างนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับผม <laughs> อ่า ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ อ่า ช่องของผมด้วยนะครับ อ่า เกษตรกรอินดี้นะฮะ Chakree channel นะครับ ผมจัมโบ้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ